สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้ก็มีสถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมโดยเมื่อคืนนั้นพี่โทนี่หรืออีกชื่อหนึ่งนั้นก็คือทักษิณชินวัตรครับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้มาออกขับเฮาส์แล้วก็ได้บอกว่าลั่นกลับไทยแน่นอนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะไม่ได้ออกทางประตูหลังด้วยแต่จะมาทางประตูหน้าแบบเปิดเผยนั้นก็ส่งผลให้ริ้วล้อของฝ่ายรัฐบาลนั้นออกมาดิ้นเฮือกกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านรวมถึง การบอกว่าเฟิร์กพร้อมที่จะ work from ดูไบนะครับท่านผู้ชมบอกว่าตู่จะปรึกษาก็ได้เพราะว่าเป็นรุ่นน้องโดยริ้วล้อต่างๆนานาของพลเอกประยุทธ์ของผมก็ได้ออกมาหิวแสงหาซีนรวมถึงไอโบ้ต่างๆนานาได้ซัดโทนี่คงไม่มีใครโทรปรึกษานักโทษที่หนีคดีอยู่ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากไอ้พวกลอดช่องทั้งหลายแหล่สุดแท้แต่หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแล้วก็ที่เป็นประเด็นอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวตอนนี้ก็ได้มีสถานการณ์ที่เรียกร้องให้ดาราออกมาคอเอากันอย่างมากมายโดยอั้มพัชราภาแอปทักษกรตอนนี้ก็โดนแซะอย่างไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้อั้มพัชราภานั้นถึงกับขั้นต้องปิด ไอ จี กันเลยทีเดียวส่วนเอปรินาก็ขออย่าโยงข้าวกล่องกับวัคซีนลั่นบิ๊กป้อมผลิตวัคซีนเองไม่ได้ครับท่านแต่หลังจากนั้นไม่นานจกุทยามก็ได้มีข่าวออกมาว่ากรรมาธิการที่ดินไล่บี้คดีลุกป่าทำฟาร์มไก่ของปรินาส่วนร้องขอความเป็นธรรมจากอัยการราชบุรีนะครับท่านผู้ชมฝั่งเอปรินานั้นก็ต้องติดตามต่อไปโดยมาเริ่มที่เรื่องแรกกันก่อนครับท่านโดยอันนี้ต้องฟังอย่าง มันมือมันตีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีการป้ายสีว่าดรทักษิณชินวัตรนั้นมีหุ้นถืออยู่ในไฟเซอร์เทมาเซกแล้วก็ปตท.โดย พี่โทนี่เมื่อคืนนั้นก็ได้ออกมาท้านักข่าวช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโดยบอกว่าไม่รู้ช่องไหนนี่มันเอาควายมาเป็นพิธีกรนี่ผมก็ไม่ทราบว่าหมายถึงใครโดยท้าถ้าเกิดหาเจอหุ้นที่มีอยู่ในเทมาเซกหรือว่าปตท.แล้วก็ไฟเซอร์แม้เพียงหุ้นเดียวนั้นผมจะให้หุ้นละล้านผมในที่นี้ไม่ใช่คนคนนี้นะครับท่านผู้ชมโดยผมคนนี้ตอนนี้เศรษฐกิจดีแต่ไม่มีจะแดกอันนั้นทักษิณบอกครับท่านโดยจะให้หุ้นหนึ่งล้านกันเลยทีเดียวต่อหนึ่งหุ้นนั้นก็ต้องจับตามองครับท่านโดยมาเริ่มกันที่ข่าวนี้กันก่อนโดยมาอีกแล้วทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรืออีกในหนึ่งคือพี่โทนี่ส่งเข้าประกวดมาโดยทักษิณฟาดพิธีกรช่องดังบอกถือหุ้นไฟเซอร์ท้าให้เช็คถ้าไม่เจอให้เอาโกเต็กเมียปิดปากนะครับท่านโดยบางใจความบางช่วงบางตอนนั้นของเดลินิวก็บอกว่าป้ายสีมีหุ้นไฟเซอร์ทักษิณฟาดช่องดังเอาควายมาเป็นพิธีกรท้ามีหลักฐานจะจ่ายหุ้นละหนึ่งล้านก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายนั้นหัวเราะขำกันฟันแทบหลุดเลยเมื่อคืนนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านโดยอดีตนายกทักษิณฟาดแรงช่องดังเอาควายที่ไหนมาเป็นพิธีกรเนี่ยป้ายสีซื้อหุ้นไฟเซอร์ผ่านเทมาเซกประกาศท้าว่าถ้าเกิดหาเจอว่ามีหุ้นจะจ่ายให้เลยหุ้นละหนึ่งล้านบาทก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากดรทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมนายกรัฐมนตรีที่ มาจากการเลือกตั้งแล้วก็ได้รับคะแนนเสียงอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว สิบแปด สิบเก้า ล้านเสียงนั้น โดยไม่ได้มีสวมายกมือให้แต่อย่างใดนั้นก็ต้องติดตามอีกทีครับท่าน แต่หลังจากที่เมื่อคืนนั้นมีการจัดขับเฮาส์และเพจแคร์คิดเคลื่อนไทยในรายการ Care Talk and Care Clubhouse โดยล็อกดาวน์แล้วยังไงต่อประชาชนพร้อมรับคำสั่งและรัฐบาลพร้อมทำให้ประชาชนหรือยังนั้น โดยตอนนี้ลงชนะพระพร้อมก็พร้อมที่จะสวดท่านทุกเมื่อแล้วก็พยายามหลีกหนีจากโควิดนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งโดนมันง่าไปแดกหัวกระบาลอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆใจความช็อตเด็ดประเด็นร้อนมาตรงนี้เลย โดยอดีตนายกทักษิณชินวัตรพูดตอนหนึ่งว่ามันมีช่องจุดๆๆไม่รู้ช่องไหนเออเอาควายมาเป็นที่ไหนเออไม่ใช่เอาใหม่ โดยมันมีช่องจุดๆไม่รู้เอาควายที่ไหนมาเป็นพิธีกร แล้วก็บอกว่าผมซื้อหุ้นไฟเซอร์ผ่านเทมาเซกไอ้นี่ทำนองเดียวกันกับเมื่อก่อนบอกผมว่าผมมีหุ้นปตทแล้วได้ท้ากลับไปว่าถ้าเกิดไปหาเจอว่าผมมีหุ้นในเทมาเซกหรือในไฟเซอร์หรือในปตทแม้สักหุ้นเดียวนั้น ให้มาบอกผมผมจะให้หุ้นละหนึ่งล้านบาทเลยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปว่าที่ว่าพิธีกรสมองควายอะไรประมาณนี้ที่ทักษิณบอกออกมานั้น หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจต้องโชว์ก่อน ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆครับท่าน โดยตอนนี้ได้มีการท้าไปแล้วนะครับท่านบอกว่าเอ๊ไม่รู้ว่าพิธีกรช่องไหนมันเอาควายมาบริหารนั้นเอ้ยเอามาควายมาเป็นพิธีกรนั้น ก็ต้องติดตามอีกทีครับท่าน โดยฟาดแรงแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่เจอที่มีการถือหุ้นอยู่นั้น ก็แนะนำให้เอาโกเต็กของเมียมาอุดปากแทนแมสครับท่าน โดยฟาดแรงให้เอาโกเต็กเมียปิดปากพิธีกรดัง โดยนอกจากนี้ดรทักษิณยังกล่าวตอนหนึ่ง ถึงกระแสข่าวลือที่ว่าตัวเองนั้นมีหุ้นในบริษัทไฟเซอร์นะครับไม่ทราบว่าเป็นพวกสลิ่มลอดช่องปั่นหรือเปล่า ฉะนั้นการที่จะซื้อวัคซีนไฟเซอร์เข้ามา ก็จะทำให้ทักษิณรวยเละแล้วก็อดไม่ได้ที่จะพูดถึง กายไม่รู้เอาควายที่ไหนมาเป็นพิธีกร บอกว่าถ้าผมมีหุ้นในไฟเซอร์ ผ่านเทมาเซกเหมือนสมัยก่อนที่มีข่าวว่าผมถือหุ้นในปตทนั้น ฉะนั้นท้าให้ไปเลย ถ้าเจอผมมีหุ้นในไฟเซอร์เทมาเซกหรือปตทผมให้เลยหุ้นละล้าน แต่ถ้าไม่มีหาไม่เจอ ก็ให้เอาโกเต็กเมียปิดปากแทนแมสก็แล้วกันมันแย่จริงๆนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปโดยอันนี้มาจากกระปุกครับท่าน โดยมีที่มาแหล่งอ้างอิงอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปก็ได้มีคลิปเสียงออกมาด้วยครับท่าน แล้วก็ประหนึ่งดุดดังทัวร์ลงไม่หยุดยั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจหลังจากที่ทักษิณประกาศจะกลับไทยนั้นก็ส่งผลให้ริ้วล้อประยุทธ์นั้น ดิ้นอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีแต่ที่แน่ๆมาฟังที่ทักษิณพูดก่อนสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่าน โดยบอกว่า
ไม่รู้เอาควายที่ไหนมาเป็นไอ้พิธีกร บอกว่าผมมีหุ้นอยู่ในไฟเซอร์ซื้อหุ้นไฟเซอร์ผ่านเทมาเซก ไอ้นี่ทำนองเดียวกับที่เมื่อก่อนสมัยก่อนนะบอกว่าผมมีหุ้นปตทถ้าไปหาผมเจอหุ้นหนึ่งนะ เจอเจอหุ้นหนึ่งว่าผมมีหุ้นในเทมาเซกหรือในไฟเซอร์เนี่ยหรือในปตทเนี่ย อ่าผมจะให้หุ้นละล้าน ถ้า ถ้า ถ้าไม่ถ้าไม่มีนะหาไม่เจอนะช่วยเอาโกเต็กเมียปิดปากแทนมาสแล้วกัน แต่มันแย่จริง
โอ้ยแรงยังเลยฮะนี่สำนวนโบราณมากเลยนะครับ
ๆมัน มันมันแย่จริงๆอ่ะ
นะครับท่านผู้ชมมันแย่จริงๆเลยก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากดรทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปว่าไอพิธีกรคนนั้นก็ไม่ทราบว่าคนไหนเหมือนกันนั้นจะได้เอาโกเต็กเมียไปปิดปากหรือเปล่านั้นก็เป็นสิ่งที่ร้อนแรงอย่างระห่ำกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องข้ามผ่านข่าวนี้กันไปก่อนส่วนตอนนี้ทักษิณลั่นกลับไทยแน่แล้วก็เข้าประตูหน้าด้วยหลังจากที่มีประชาชนไปถามนะครับท่านทักษิณก็ได้บอกว่าจะกลับประเทศไทยแน่แล้วก็เข้าทางประตูหน้าสุวรรณภูมิด้วยเผยยินดีช่วยเพราะตู่เขาเป็นรุ่นน้องผมก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมจะประยุทธ์จะโทรไปปรึกษาหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจรู้สึกว่าหลายๆวันมานี้หลังจากที่พลเอกประยุทธ์นั้นกักตัวก็รู้สึกว่ามลพิษทางหูทำของประชาชนทั้งหลายนั้นรู้สึกว่าจะราบรื่นขึ้นทุกทีนะครับท่านไม่มีอะไรบ้าๆบอๆคอแตกตามที่ประชาชนทั้งหลายแถลงออกมาแบบนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่นะหรือจะเห็นด้วยนะก็ต้องติดตามอีกทีแต่ที่แน่ๆครับท่านได้มีการถามถึงการจะกลับมาของดรทักษิณชินวัตรนั้น
ฮะนี่สำนวนโบราณมาก
โดยเป็นคำถามที่ประชาชนทั้งหลายตั้งตารอโดยหลังจากที่ฟาดแรงเอาโกเต็กเมียมาแล้วนั้นอันนี้ก็มาถึงกลับไทยแน่นอนแล้วก็ออกทางประตูหน้าด้วยโดยนอกจากนี้ผู้ฟังรายหนึ่งในทางขับเฮายังถามก่อนหน้านี้ที่ท่านเคยบอกว่าจะกลับเมืองไทยแน่ฉะนั้นอยากจะถามว่าถ้ามาถึงสุวรรณภูมิท่านจะออกทางประตูไหนซึ่งดรทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมหรือว่าอีกนามหนึ่งนั้นคือพี่โทนี่ของเรานั้นได้หัวเราะดังลั่นพร้อมตอบว่าขอยืนยันเลยว่ากลับแน่แต่ขอบอกเวลาทีหลังวันนี้ยังไม่บอกบอกได้แค่ว่าผ่านทางประตูหน้าไม่ใช่ประตูหลังแน่นอนนะครับท่านผู้ชมก็เป็นข่าวที่ออกมาแบบนี้ก็ต้องโชว์ก่อนว่ามันเป็นเรื่องจริงมีหลักฐานแสดงเพียบพร้อมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวท่ามกลางการออกมาดิ้นต่างๆนานาของริ้วล้อนั้นก็มีประมาณนี้ครับท่านโดยเอโบซัดโทนี่ไม่มีใคร โทรปรึกษานักโทษหนีคดีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเป็นใครเหมือนกันนั้นมันยืนอ้าปากแบบนี้นั้นโดยปากที่ว่านี้กลัวแมลงวันจะหลงเข้าไปอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวเพราะถ้าเกิดหลงเข้าไปนะมันจะหาทางออกไม่เจอโดยผมเป็นห่วงแมลงวันไม่ใช่อะไร ก็ต้องจับตามองครับท่านโดยมาที่โบกันสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ใช้เวลากันมาชั่วนาตาปีเดินตามตูดทักษิณยิ่งลักษณ์มาต่างต่างนานาแล้วก็ได้ไปตามพลเอกประยุทธ์ของผมอีกแล้วเนี่ยสำหรับไอโบนี้โดยไอโบครับท่านซัดโซนี่ไม่มีใครโทรปรึกษานักโทษหนีคดีย้ำนายกไม่คิดออกโดยไม่คิดออกหรือว่าคิดไม่ออกนะก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยเป็น แปดหมื่นสี่พัน เซลล์หรือว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจมันออกมาประมาณนี้ก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนั้นรู้สึกว่าแม่งหืมถ้าได้กลับมาจริงนั้นรับรองว่าอาจจะมีการเซอร์ไพรส์อะไรอย่างแน่แน่แท้กันเลยทีเดียวนะครับก็ต้องข้ามผ่านข่าวนี้ไปก่อนเพราะว่าอ่านแล้วรู้สึกว่าจะทำให้ผมรู้สึกเมื่อยในการอ้าปากโดยตอนนี้สถานการณ์ของพระท่านคุณหมอวรงค์ผู้พ่ายแพ้มืออาชีพตามที่ประชาชนทั้งหลายนั้นบอกออกมาว่าเลือกตั้งอย่างไรก็ไม่เคยชนะเลยชำนาญอย่างสุดล้นนะครับท่านในเรื่องการเลือกตั้งอย่างไรให้ให้แพ้นั้นก็ได้ฝากถึงพี่โทนี่โดยวรงค์จอมห้อยโหนไม่หยุดยั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจฝากโทนี่จะกลับไทยไม่มีใครห้ามแต่ชีวิตจริงไม่เหมือนในขับเฮา ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมออกมาหิวแสงหาซีนไม่เว้นวายกันเลยทีเดียวโดยวันนี้ขอฝากถึงนายทักษิณครับนายทักษิณบอกในขับเฮาว่าจะกลับไทยจริงๆแล้วไม่มีใครห้ามนะจะประตูหน้าหรือจะประตูหลังได้เสมอแต่ขอให้มาจริงๆนะขอบอกก่อนชีวิตจริงในเมืองไทยไม่เหมือนในขับเฮานะพี่โทนี่ท้ายนี้ขอถามว่าจะไม่ได้จริงๆเหรอว่าในอดีตที่รุ่งเรืองอำนาจทำอะไรให้กับประชาชนไว้บ้างกับประเทศไทยไว้บ้างก็ประมาณนี้ครับท่านโดยหมอวรงค์ผู้พ่ายแพ้ไม่หยุดยั้งของไทยภักดีอะไรต่างๆนานานั้นก็ต้องเว้นว่างไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นออกไปฟาดงวงฟาดงากับพิมลี่พายโดยตอนแรกได้เดินทางไปจับผิดรอบที่สองพิมลี่พายมีปัญหากับโทนี่เล็กน้อยถึงปานกลางหมอวรงค์ก็มาเสลอทันควันกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้โดนพิมลี่พายถามว่าท่านจบเป็นหมอแล้วตอนแก่ไปเป็นจุดๆหรือเปล่านั้นก็เป็นเรื่องจริงครับท่านก็ต้องเล่นอีกบีข้ามผ่านไปก่อนโดยตอนนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความอึมครึมหมอวรงค์จอมแถก็ผ่านไปแล้วส่วนตอนนี้มาที่อั้มพัชราภากันก่อนที่จะไปที่เอปรินานะครับท่านผู้ชมได้ออกมาเยินยอพลเอกประวิตรของผมท่าเดินเต้นนกเอี้ยงในตำนานอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยอันนี้สนุกแจ้งเข้ามาแต่ถ้าเกิดอั้มพัชราภาหลงเข้ามาฟังนั้นคลิปนี้ท่านอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางอาจจะไม่สนุกตามหัวข้อเว็บไซต์นี้โดยสนุกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าอั้มพัชราภาตั้ง ไอ จี เป็นส่วนตัวแล้วก็ยอด follow ยอด follow หรือว่ายอดการติดตามนั้นลดฮวบดราม่าไม่ออกมา call out ครับท่านโดยตอนนี้กลายเป็นประเด็นเดือดประเด็นดังอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวสำหรับประชาชนทั้งหลายนั้นที่เรียกร้องให้ดารานักแสดงนักร้องต่างๆนานานั้นออกมาส่งเสียง call out บ้างนั้นก็สรุปคือยังคงเงียบนิ่งครับท่านซึ่งในหนึ่งประเด็นที่ถูกตั้งข้อสงสัยก็คือการที่มีแฟนคลับเข้ามาขอให้อั้มพัชราภาช่วยออกมา call out โดยมีชื่อเสียงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช้ชื่อเสียงในทางที่จุดๆหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยเรียกร้องให้ออกมาเป็นกระบอกเสียงแทนประชาชนที่เดือดร้อนในตอนนี้บ้างแต่กลับไร้ความเคลื่อนไหวหรือการตอบรับกลับมาจึงคาดว่าอาจจะมีเหตุผลที่ทำให้เธอไม่พอใจแล้วก็ทำให้แฟนคลับไม่พอใจแล้วก็ตัดสินใจ unfollow อั้มพัชราไปอย่างเยอะแยะนะครับท่านโดยทั้งนี้ก็ยังคงมีแฟนๆส่วนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอั้มพัชราบันยกใหญ่เพราะที่ผ่านมาเธอทำความดีโดยปิดทองหลังพระเสมอนี่ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมถ้าปิดทองหลังพระนั้นประชาชนทั้งหลายก็อาจจะไม่เห็นหรือว่าไปปิดทองหลังพระแล้วก็ถ่ายรูปแบบใครบางคนนั้นที่ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ทำหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีแต่ที่แน่ๆโชว์ก่อนครับท่านว่าเป็นแบบนี้โดยตอนนี้สถานการณ์ของดารานักแสดงที่เงียบนั้นก็เริ่มที่จะลุกลามแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปดีโดยได้มีคำถามต่างๆนานาถึงขั้นต้องปิด ไอ จี กันเลยทีเดียวอีกอันหนึ่งก็ตั้ง ไอ จี เป็นส่วนตัวแล้วชาวเน็ตถามหลังอั้มพัชราภาตั้ง ไอ จี เป็นส่วนตัวเรียกร้องให้ออกมา call out เพื่อแฟนๆนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้นั้น ยอดผู้ติดตาม สิบสาม ล้านใน อินสตาแกรม นั้นก็สรุปว่าเป็น private เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ประชาชนทั้งหลายจ้องที่จะคว่ำบาตรดารานักแสดงนักแสดงต่างๆนานาที่ยังคงเงียบอยู่ก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาเรื่อยๆครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้นั้นหากจะไม่มีข่าวของคนคนนี้ก็จะถือว่าไม่ครบสูตรนะครับหลังจากที่ตอนนี้วัดต่างๆนานานั้นโดยจะมีประธานเป็นพิธีนั้นตอนนี้ก็เป็นสัปเหร่อแล้วควบคู่กับการสวดศพนั้นเพราะว่ามีการตั้งเผาศพผู้ป่วยโรคโควิดจนเมรุใกล้พังแต่อันนี้เธอเป็นเจ้าแม่งานศพเหมือนกันครับท่านแต่วันนี้ออกมาขออะไรกันอีกวะเนี่ยโดยมติชนส่งเข้าประกวดโดยอย่าโยงข้าวกล่องไม่ใช่ข้าวกล้องนะครับท่านถ้ากินข้าวกล้องมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้แต่ไม่มีเขียนโดย เอไม่ใช่ปรินาขออย่าโยงข้าวกล่องกับวัคซีนลั่นประวิตรผลิตวัคซีนไม่ได้ครับท่านอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายนั้นรู้กันอยู่แล้วแล้วก็มีการตั้งคำถามว่าเฮ้เอาเงินจากส่วนไหนมาแล้วก็อาจจะเป็นการสร้างจุดๆหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆเอปรินาได้โชว์เด๋อในการโพสต์ เฟซบุ๊ก ไม่หยุดยั้งครับท่านโดยวัคซีนไฟเซอร์นั้นก็ไปเขียนเป็นวัคซีนไซเฟอร์ผมเกิดมาชั่วนาตาปีก็เพิ่งได้เจอวันนี้โดยมีใจความบางช่วงบางตอนส่วนปัญหาวัคซีนขาดแคลน ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์การอนามัยโลกชี้แจงแล้วว่าจะมี สี่สิบ ประเทศที่ต้องเลื่อนฉีดหัวหน้าพรรคก็คือประวิตรนั้นผลิตวัคซีนไม่ได้แล้วก็ทางจุฬาพยายามผลิตอยู่ในช่วงระหว่างการทดสอบวัคซีนอยู่ข้าวกล่องกับวัคซีนมาคนละเรื่องที่มีคนพยายามจะโยงให้เป็นเรื่องเดียวกันโดยเธอเสนอว่ามันจะเป็นตรรกะนะครับท่านผู้ชมในการที่จะ อะไรวะเล่นเกมการเมืองต่างๆนานานี้สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับท่านแต่ข่าวของเอปรินาน่าจะใกล้สิ้นสุดกันทีแล้วโดยสุดท้ายตอนแรกที่ให้ฉีดก็ไม่อยากฉีดไปเชื่อหมาไม่เชื่อหมอพอวัคซีนเริ่มขาดแคลนอยากจะฉีดกันขึ้นมาไซเฟอร์ก็อนุมัติไปแล้วตอนนี้ได้แต่รอเข้ามาส่งอย่างเดียวครับท่านช้าๆชัดๆท่านไม่ได้หูฝาดอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียววัคซีนไฟเซอร์นั้นเอปรินาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ว่าไซเฟอร์โอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยก็อนุมัติไปแล้วแต่รอเข้ามาส่งอย่างเดียวยี่ข้ออื่นก็รอก็ทยอยกันมาอยู่จึงขอวิงวอนทุกฝ่ายให้หยุดอคติหยุดการเมืองและหันมาช่วยสังคมแบบไม่แบ่งฝ่ายจะได้ไหมคะ ปรินาขอร้องครับท่านว่ามึงอย่าเพิ่งตายเอ้ยไม่มีไม่มีก็เป็นสิ่งที่ออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมจากวัคซีนไฟเซอร์ตอนนี้ก็เป็นไซเฟอร์เป็นไปที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปดีส่วนที่แน่ๆตอนนี้ก็ออกมาหาซีนหิวแสงอีกตัวหนึ่งไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านโดยหลังจากที่โดนศาลตัดสินให้พ้นจากการ เป็นสสไปนั้นสำหรับเทพไทยเสนพงษ์นั้นแล้วก็รู้สึกว่าจะโดนตัดสินจำคุกอะไรต่างๆนานาต้องติดตามอีกทีว่าจะโดนไปเมื่อไหร่หรือไม่นั้นก็ยังไม่มีคำตัดสินจากศาลฎีกานะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆคนยังกลัวผีทักษิณโดยเทพไทยเสนพงษ์ครับท่านผู้ซึ่งเคยเป็นคู่ปรับศิระเจนจาคะนั้นที่บอกว่าเป็นทหารเลวแดดเดียวหน้าค่ายอันนี้ระดับหัวหน้าแม่ทัพนายกองจะคุยกันนั้นก็ได้ออกมาหาซีนครับท่านโดยเทพไทยแนะโทนี่อยู่เงียบๆวันนี้คนยังกลัวผีทักษิณออกมาทีๆทำให้คะแนนประยุทธ์เพิ่มก็ไม่ทราบว่ามันเอาสมองส่วนไหนมาคิดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคิดดีเหลือเกินโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องชมครับท่าน ก็เป็นสิ่งที่ออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดี โดยถ้าเกิดสมมติผมไม่รู้จักเทพไทยนี้ผมอาจจะนึกว่าเป็นยาสีฟันนะครับท่านผู้ชมโดยอะไรวะยาสีฟันเทพไทยอะไรนั้นแต่ก็ไม่ใช่ ก็สรุปคือออกมาอวยเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่าน แต่ที่แน่ใจบอกว่าอย่าให้ออกมาทีๆแบบนี้จะทำให้คะแนนประยุทธ์เพิ่มนี้ผมก็ไม่ทราบว่ามันเอามาสมองส่วนไหนมาคิดนะครับก็ต้องข้ามผ่านไปก่อนครับท่าน ส่วนตอนนี้ทักษิณก็บอกว่าลั่นพร้อมที่จะ work from Dubai บอกตู่เป็นรุ่นน้องจะซูมาปรึกษาก็ได้โดยสมัยที่ดรทักษิณชินวัตรยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นั้นประยุทธ์จันทร์โอชาครับท่านก็ยังคงเป็นผู้เดินตามคนนู้นคนนี้อยู่นะครับโดยตอนนั้นก็ยังเป็นแค่ยศพันเอกอยู่นั้น ก็ได้มีการบอกไปแล้ว แต่ทัศนคติแบบนี้นั้นก็ส่งผลให้บรรดาลิ้วล้อออกมา ดิ้นเฮือกกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่แน่ผมสะใจอย่างสุดซึ้งครับท่าน โดยป้ายสีที่มีหุ้นไฟเซอร์ โดยทักษิณก็ได้ลั่น โดย หุ้นไฟเซอร์ ทักษิณฟาดช่องดังเอาควายมาเป็นพิธีกรบอกมาได้ว่าผมมีหุ้นไฟเซอร์และไม่ไม่ใช่ไซเฟอร์นะครับท่านไซเฟอร์นั้นเก็บไว้ให้เอปรินาคนเดียว โดยบอกมาได้ว่าผมมีหุ้นไฟเซอร์ แล้วก็ท้าด้วยว่าหากใครหาหุ้นผมเจอในเทมาเซกหรือปตทแล้วก็ไฟเซอร์ แม้แต่เพียงหุ้นเดียวนั้น ผมจะให้หุ้นละหนึ่งล้าน แต่ถ้าเกิดไม่มีแล้วก็หาไม่เจอนะก็ให้เอาโกเต็กของเมียนั้นไปปิดปากแทนแมสอืมมันแย่จริง ๆ ครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาแบบนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านส่วนเอปรินานั้นตอนนี้ก็ let it be ไปก่อนไม่อยากจะไปอ้าปากถึงมันบ้างหลังจากที่ผ่านมาถึงตรงนี้นั้น ก็ประสบปัญหาว่าไอ้โบ้ก็ได้ออกมานะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้ไอ้โบ้ก็ได้รู้สึกว่าน้องชายจะได้นั่งที่ปรึกษาเพิ่มแล้วหลังจากคอรมอตั้งน้องชายด็อกเตอร์เสกสถุนเอ้ยไม่ใช่เสกสกลโอ้ยโทษด้วยไอ้โบ้ฟังอยู่อย่ายิ้มโทษโทษอ่านผิดเมื่อกี้ โดยคอรมอตั้งน้องชายไอ้โบ้ครับท่านนั่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีสำนักนายกก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมได้ดิบได้ดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวถ้าเกิดการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ก็ต้องติดตามนะครับท่านแต่ว่าเป็นบุคคลที่ผมไม่ค่อยให้ราคาเท่าไหร่พนะท่านคุณหมอว่าลงของผมนั้นยังมีราศีมากกว่านี้เอ้ยหรือว่าราคีวะอ๋อราศีครับท่าน ก็ต้อง let it be ข้ามผ่านมันไปก่อนส่วนตอนนี้แอปทักษะออนฟังอยู่ก็อาจจะยิ้มออกหรือยิ้มไม่ออกก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจนั้นน่ารักโดนใจผมมากครับท่านแต่ตอนนี้แอปทักษะออนโดนลุมแซะหลังคอมเมนต์สรยุทธ์ชาวเน็ตซัดกันเดือดนะครับท่านผู้ชมโดยสรยุทธ์วันก่อนนั้นก็ได้ร้องไห้หลังจากที่อ่านข่าวที่มีผู้ติดโควิด แล้วก็แก่ชราไม่ได้ไปโรงพยาบาลต่างๆนานานั้นก็สรุปคือมีบรรดาดารานักแสดงต่างๆนานาเข้ามา แต่เมื่อเกิดเหตุดราม่าจนได้เมื่อสาวสวยแอปทักษะออนเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยอีโมติคอนร้องไห้ โดยมีผู้คนเข้ามาคอมเมนต์ถึงแอปเรื่องที่ไม่ออกมา call out อาทิมาเศร้ามาเงียบกริบนะไอ้มามาเศร้าแต่เงียบกริบนะ แล้วก็อีกอันนึงก็เงียบกริบเลยนะคะ อยากให้ออกมาตอบแทนสังคมบ้าง เพราะสังคมให้อะไรกับคุณมากมาย ก็มีการชมการไอ้นั้นการชังต่างๆนานาก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาครับท่านโดยตอนนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความคุกรุ่น ส่วนดรทักษิณก็ได้ออกมาฟันธงว่าพลเอกประยุทธ์นั้นอาจที่จะอยู่ไม่ครบเทอม โดยเอาแล้วโทนี่ฟันธงประยุทธ์อยู่ไม่ครบเทอมจับตายุบสภามกราหรือว่ากุมภาปีหน้านั่นก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากสื่อ โดยอันนี้ไม่ได้พูดเองนะเว้ยก็ต้องโชว์ไว้ก่อนเรื่อยๆครับท่านก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงส่วนโควิดวันนี้นั้นก็บวกขึ้นมาถึงสามเอ้ย เก้าพันสามร้อยสิบเจ็ด รายแล้วก็ดับไปแปดสิบเจ็ดรายแต่อย่าตื่นตระหนกนะครับท่านเดี๋ยวผมจะติดปัญหาคารากระซังได้ก็ต้องขอแถลงเรียนข่าวไว้ตรงนี้ส่วนใครที่บอกว่าทักษิณถือหุ้นไฟเซอร์หรือไซเฟอร์ที่เอปรินามันเรียกนั้นเทมาเซกแล้วก็ปตทนั้นถ้าเกิดหาเจอจะให้หุ้นละหนึ่งล้านก็แน่ว่าเฮ้ยไอพิธีกรช่องไหนช่องหนึ่งนั้นที่ทักษิณบอกฟาดช่องดังเอาควายมาเป็นพิธีกรบอกแต่ถ้าเกิดหาไม่เจอหาไม่มีได้นั้นก็ให้เอาโกเต็กเมียปิดปากแทนแมสก็แล้วกันมันแย่จริงๆก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากดรทักษิณชินวัตรครับท่านสุดตัวกันเลยทีเดียวก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นครับท่านโดยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขณะนี้ถ้ากำลังรับฟังข่าวจากสถานวิทยุกระจายเสียงกลาแลนแดนไหนนั่นก็สุดแท้แต่ห่างไกลจากโควิดกันทุกท่านนะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม